เอ้ยยังได้สามสี่ต้นเลยอย่างดีจะมาแยกเอา
สี่ห้าต้น
เออนั่นแหละมาแยกเอา
ว่าไง
บอกว่าไม่เอาไม่เอาบอกว่าจะเคลียร์ของจะหยุดจะหยุด
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาแล้วทำไมไม่โถ จะรู้นะ
ก็เมื่อ ก็เมื่อวานก็บอกโย
ว่ากระบอก
ไปแล้ว
จะเคลียร์ของก่อนปีใหม่เนอะ <laughs> ใช่
หยุดไง
มันใกล้ปีใหม่แล้วไง
ก็อีกสองวันนะ
เอามาทำไมอะ
บอกไปแล้วอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยววันเสาร์ไอ้ตรงไหน
กลับ
ไปไม่ต้องส่งอะไรทั้งนั้นเพราะว่าจะเคลียร์ของหน้าร้านไม่เอาไม่มีใครอยู่
รู้แล้ว
ลุงไปนั่งขายหนูมาละ ไปเดี๋ยวหนูเปิดให้
อ่าเออ
จะโดนทุบไปแล้วเนี่ยจะโดนทุบจะโดนซ้อมไปต่างหาก
ดีขึ้นเลย
เรื่องอะไร
ไลฟ์สดไลฟ์สดไลฟ์สด
ไอ้สดไอ้สด
วันนี้วันนี้เขายืดได้อะเขามีคนโยน
<laughs>
ป้ารถอยู่ไหน
รถไม่ได้เอามา หนาวบางทีรถไม่ไหว
แยกแยก
แรปเปอร์แรปเปอร์แรปเปอร์มาเองด้วยวันนี้ จะถ่ายรูปแรปเปอร์ได้ไหม
ฮะ
ช่วยใหญ่หนูมั่งเวรเนี้ย
ไม่เป็นไร
มาตรงกันไง
ไม่เป็นไร
ช่วยยายไปเวรไหม
ตลาดสีเมืองหน้าหนาวของเรานี่แหละ
ไลฟ์สดไลฟ์สด
ไอ้สดไอ้สดหมดแล้วถั่วพู มีเนื้อร้อยห้าสิบได้เยอะ อีกสองวันก็ ปีใหม่หยุดเจ็ดหยุดสิบวันเขาว่าหยุดจนสิบวันเทศกาลยี่สิบเจ็ดถึงที่ห้าใช่ไหม ขายหน้ามืดแต่เราอะ <laughs> เคลียร์ของก่อนเลย
ปีใหม่เสร็จก็จีนต่อ
โอ้ ไปเจอจีนต่อ อันนี้หยกสวรรค์เท่าไหร่หนู
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบเท่าตัวพูเลย อะไรก็ต้องขายแล้วช่วงนี้ อยู่ไม่ไหว ลงยางของเราอะ ลงของยาง เราย้ายไปตรงนู้นใช่ไหม มะละกอ อันนี้ข้าวตอกเนอะ
ฮะ
ข้าวตอกใช่ไหมข้างบน
เออ
เพชรหนาวไหม ที่เพชรหนาวยัง
ก็อย่างนี้แหละจะมันเนี้ย
หนาวเนอะ แต่มาถึงสีเมืองนี่เริ่มร้อนแล้วเจอราคาผักที่ร้อนแล้ว
หนาววันแหละ อาบน้ำยังไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ แฟงเท่าไหร่อะคะแฟงเท่าไหร่แฟงแฟงแฟงฟักแฟงเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยอุ้ยราคาดีแล้วอะ
ร้อยกว่าจะเรียบร้อยอย่างนั้น
หรอ
นิ่ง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 
อ๋อ มะเขือยาวเท่าไหร่คะ
สามสิบร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่ร้อยสาม กระเจี๊ยบเท่าไหร่คะกระเจี๊ยบอะ สองร้อยอีกแล้วกระเจี๊ยบเนี่ยกระเจี๊ยบร้านนี้ไม่เคยถูกเลย เดี๋ยวก็มีพวกแอบตีหลังบ้าน เดี๋ยวมีพวกแอบตีหลังบ้านกระเจี๊ยบก่อนเนี่ย สองสองสองร้อยพวกตีร้อยแปด
เขาเออ เขาเขาเขาไม่มีภาคไงเลยให้เขา
เหรองั้นนะมาทุกวันเลยหลานหลานชายกับว่าหลานชายหลานชาย
อ๋อเขาไม่ใช้
รู้ยังเบอร์โบเท่าไหร่
ร้อยแปดสอง
อืมร้อยแปดสองร้อยเลย เพราะว่าไอ้เจี๊ยบมันมาป่ะไม่รู้ ดำเนินไงของดำเนิน ถั่วพูเท่าไหร่คะ
นี่นี่ไลฟ์สด
ว่าจะได้ขายดิบขายดีกันบ้างโอ้ย เมื่อวานอืดจะได้ข่าวมาหยุดสองวัน พวกพวกเรียกร้อยแปดอยู่บอกว่าร้อยแปดร้อยแปด ขายไปร้อยห้ามั้ง อันนั้นถูก
เจ๊สวยไปร้อยสาม
ร้อยสามป่ะ อืม ได้มาตั้งถุงได้มาเยอะดอกไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีของหนาวไม่ใหญ่ด้วยหยุดไปสองวันยังไม่ใหญ่เลยอ่ะ สาวสวย
ไอ้หน่อยกิ๊กไปหน่อยกิ๊กไปนั่นสิบห้าถุงแล้วก็เหลือมาขาย
อืม สาวสวยใสเลยก้อนใส
เรื่องมันต่อบวกอะไร
ฮะ
ฟ้าตะวันฟ้าตะวัน
พริกหยวกเท่าไหร่คะ
เรื่องไม่แพงเลยจ้าร้อยเดียว
หนึ่งร้อยเหรอ บวบเท่าไหร่คะวันนี้
บวกก็ร้อยเลย
บวบก็หนึ่งร้อยนะคะ
ดีไหม ขายร้อยทุกอย่าง
ทุกอย่างหนึ่งร้อยขายขายไหมวันนี้
ขายร้อยทุกอย่าง
ไปทางนู้นไปทางนู้นบ้าง วันนี้พี่ขอมเท่าไหร่ โอ้พี่ขอมบ้านเราสวย พี่ขอมบ้านเราสวย ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าร้อยสาม มะเขือยาบ้านนี้เท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบถ้าบ้านนู้นเลยบ้านนู้นก็ร้อยยี่สิบ
ก็เคยผมก็เถื่อเหมือนกัน
มะเขือเดียวกันเลยร้อยยี่สิบเท่ากันเลย อืม วันนี้โยนถั่วไปเท่าไหร่
ตัวเก่า ห้าสิบบาท
ถั่วเก่าห้าสิบเมื่อวานเท่าไหร่ห้าห้า
เก้า
หกสิบนะ ถั่วละถั่วราคาดี
นี่ก็เขาเรียกกันอยู่หกสิบ
ๆมันมันไม่มีมันไม่มีดอกดอกมันร่วงที่บ้านก็ดอกร่วงไม่รู้นก
เย็นดอกเด็ดดอก
ได้มันไปหมดเลย
ไม่รู้อากาศหนาวหรือนกจิกมีสองอย่าง
ตอนแรกเรียกร้อยแปดตอนนั้นไปได้ร้อยเจ็ดไป ก็โรยขึ้นไปร้อยเจ็ด
ถั่ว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 ซื้อมาเท่าไหร่ได้มาเท่าไหร่
ขายเฮียเลยต้องห้าห้าสิบกว่า
ห้าสิบอืมถั่วสวย
ไปเดียวกัน สองร้อยห้าสิบ
วันนี้ที่ตลาดราชบุรีจ้า
ขายที่ตลาดราชบุรีใช่
เป็นไม่ได้หรอเขาบอกนี่เขาจะไปลงที่แบบนี้ก็เรื่องรถน้ำที่เรื่องมากยาน้ำ ชื่ออะไรล่ะแต่ของลูกแม็กเออนี่ใช่ใช่ ถามอย่างนั้นแหละ
บวบเท่าไหร่คะ บวบสวยๆเท่าไหร่คะ
สวยร้อยสี่สิบแล้วจ้ะ
ร้อยบวบสวยๆร้อยสี่สิบค่ะ ไป กล้องดูชัดหรือไม่ชัด ก็ ก็ไม่กบก็บางทีก็ไม่ชัดบางที
มันเลยวัดทับเสือไป ว่ามันเลยวัดทับเสือไป มันไม่วิ่งตรงวัด ใช่เลยวัดไป วิ่งไปเรื่อยๆไม่มี เข้าไปเรื่อยๆเลยวิ่งตรงเลย
วันนี้น้ำเต้าเท่าไหร่คะ
เต้าหกสิบเจ็ดสิบจ้ะ
หกสิบได้ไหมคะ
ได้
ค่ะ
มาแล้วกู